เหตุฉะนั้นเราจึงพิโรธคนเหล่านั้น และว่าใจของเขาหลงผิดอยู่เสมอ เขาไม่รู้จักทางของเรา ตามที่เราปฏิญาณด้วยความพิโรธว่า เขาจะไม่ได้เข้าสู่การพำนักซึ่งเราจัดให้ ดูก่อน ท่านพี่น้องทั้งหลาย จงระวังให้ดี เพื่อจะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดในพวกท่านมีใจชั่วและไม่เชื่อ คือใจซึ่งพาท่านหลงไปจากพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ เราขอมอบเวลานี้นะคะ ที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าจะแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวว่าพระเจ้าทรงตรัสอะไร และจะนำเราเปิดเผยอย่างไรนะคะ มอบเวลาให้กับท่านอาจารย์สวัยค่ะ
ข้าพเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ ขอบคุณพระเจ้า เราเข้ามาสู่ในพระธรรมฮีบรู บทที่สามข้อสิบถึงข้อสิบสองนะครับ ฮีบรูบทที่สามข้อสิบถึงสิบสอง ซึ่งเนื้อหาของฮีบรูก็ทวีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับโดยเพราะช่วงนี้นะครับจะเป็นคำเตือนสติ ตักเตือนเรา ไม่ให้หลงไปจากทางของพระเจ้านะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับเนื้อหาจะต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับในช่วงข้อเก้า เก้าข้อสิบนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่คนยิวนะครับที่เขาเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดารเขาได้เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าในการดูแลในการอวยพรเลี้ยงดูเขาตลอดระยะเวลาสี่สิบปีนะครับแต่จิตใจของเขาก็แข็งกระด้างตลอดเขาต่อสู้พระเจ้าต่อสู้ผู้รับใช้ของพระเจ้าคือโมเสสนะครับแล้วเขา เอ่อเขาต่อว่านะครับแล้วมีจิตใจที่แข็งกระด้างในการต่อต้านผู้รับใช้เหมือนกับต่อต้านพระเจ้าตลอดเลยนะครับแล้วทำให้จิตใจเขาหลง หลงนะครับลุ่มหลงไปและ ในการต่อต้านหรือในการปฏิเสธไม่เชื่อฟังบ่อยๆนะครับทำให้จิตใจแข็งกระด้างในที่สุดก็นำไปสู่การต่อสู้ต่อต้าน จนปฏิเสธถึงการไม่เชื่อฟังพระเจ้าหรือไม่เชื่อพระเจ้า นั่นเองนะครับจึงทำให้พระเจ้าจึงพระพิโรธ นะครับแล้วขณะเดียวกันนะครับ สิ่งที่พระเจ้าเตือนสติเราก็คือให้เราเชื่อฟังนะครับอ่อนน้อมถ่อมตนและเชื่อฟัง ครับแล้ววันนี้ข้อสิบเพราะเหตุนั้นเราจึงพิโรธคนเหล่านั้นและว่าใจของเขาหลงผิดอยู่เสมอเขาไม่รู้จักทางของเรา พี่น้องครับในการที่เรามีใจที่หมกมุ่นในการต่อสู้และต่อต้านผู้รับใช้ของพระเจ้าและในการที่เราไม่อยู่ในทางของพระเจ้านะครับห่างไกลจากพระเจ้าจึงทำให้ใจหลงผิดเสมอในการหลงผิดในที่นี้นะครับ นำไปสู่ นำไปสู่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการต่อต้านนะครับการต่อต้านพระเจ้าจนถึงขนาดที่ว่า ปฏิเสธนะครับ ปฏิเสธพระเจ้าแล้ว หันจากทางของความรอดเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเมื่อใจที่หลงผิด นะครับแล้วก็ไม่รู้จักทางของพระเจ้าสิ่งเหล่านั้น เราทำให้เดินผิดทางนะครับใจของเราที่หลงไปตามอารมณ์ความรู้สึกและเล่ห์เหลี่ยมของมารซาตานที่ดึงออกจากทางของพระเจ้าไป พี่น้องตรงนี้ เราสังเกตตรงครับใจของเขาหลงผิดอยู่เสมอ ปกตินะครับเรามักจะเข้าใจในเรื่องของพระราชกิจของพระเจ้า เรารู้ว่าพระเจ้าจะอวยพรเราอย่างไงจะทำอะไรกับเราอย่างไงนึกถึงพระคุณนะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับทางที่เราจะเดินนะครับหรือน้ำพระทัยของพระเจ้าเรามักจะปฏิเสธเรามักจะ ทำตามใจเราเสมอ นะครับพระเจ้ามีพระพระประสงค์นะครับ พระเจ้าต้องการที่จะอวยพรเราเรารู้ว่าพระเจ้าจะอวยพรแต่แทนที่เราจะ รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าในการอวยพร วิธีการที่อวยพรแล้วการนำมาซึ่งพระพรเรากลับ คิดในสิ่งที่ พระพรที่เราคิดว่าวิธีการที่จะได้พรมานะครับโดยการที่พยายามทำด้วยตัวเอง นะครับทำตามความคิดของเราจากทางของเรา นะครับจึงเขาไม่รู้จักทางของเรานั่นคือไม่รู้จักสิ่งที่พระคุณที่กางเขนที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำสำเร็จแล้วเพื่อเราทั้งหลายเรามักจะวิ่งไปหาการกระทำของเราตลอดนะครับ นี่คือไม่รู้จักทางของพระเจ้านะครับข้อสิบเอ็ด ตามที่เราปฏิญาณด้วยความพิโรธว่าเขาจะไม่ได้เข้าสู่การพำนักซึ่งเราจัดให้ พี่น้องครับ พระราชกิจของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรานะครับพระวจนะคำของเจ้าได้กล่าวว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา และเราเป็นประชากรแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์และเป็นแกะแห่งพาดของพระองค์วันนี้ถ้าเราทั้งหลายได้ยินพระสุเสียงของพระองค์อย่าให้จิตใจของเราแข็งกระด้างอย่างที่ เมริบา นะครับในวันนั้น ในวันที่ มนัสสา ในถิ่นทุรกันดาร เมื่อบรรพบุรุษของเจ้าได้ทดลองเราและพิสูจน์เราถึงแม้ว่าพวกเขาได้เห็นกิจการของเรา เราเกลียดชาติพันธุ์นั้นอยู่สี่สิบปีและว่า พวกเขาเป็นชนชาติที่มีจิตใจหลงผิด และพวกเขาไม่รู้จักทางของเราเพราะฉะนั้นเราจึงปฏิเสธเขาด้วยความกริ้วว่าเขาจะไม่ได้เข้าสู่ การพักพิงในพระเจ้า พี่น้องครับ ในการที่เราปฏิเสธนะครับ และเรามีจิตใจที่หลงผิดแล้วทำตามใจของเรา และเป็นการต่อเป็นการต่อสู้นะครับพระเยซูคริสต์ได้ทรง อวยพรเราได้ประทานพระคุณแก่เราขณะเดียวกันนะครับเราก็มักจะสอนตัวเองและบอกตัวเองว่าเราต้องเราต้อง ขยันมากขึ้นทำมากขึ้นนะครับสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ความคิดเหมือนดีไม่ดีแต่การความคิดหรือการกระทำใดที่ปฏิเสธนะครับปฏิเสธ ปฏิเสธพระคุณของพระเจ้าโดยพึ่งพากำลังของตัวเราเองสติปัญญาความคิดของเรานะครับเป็นการต่อสู้นะครับงานที่พระเยซูคริสต์ทรงทำสำเร็จแล้วที่กางเขนนะครับการที่พระเยซูว่าเขาจะไม่ได้สู่การพำนับซึ่งเราได้จัดให้นะครับ การพำนับของพระเจ้าในที่นี้นะครับแท้ที่จริงพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้แก่เราแล้วผ่านทางพระเยซูคริสต์นะครับการพักพิงในที่นี้นะครับ หมายถึงการที่เราจะได้มีโอกาสพักผ่อนในวันสะบาโตนะครับเป็นซึ่งเป็นวันที่เจ็ด เป็นวันที่พระเจ้าทรงให้เราหยุดพักการงาน นะครับการที่เราหยุดพักการงานในวันที่เจ็ดวันสะบาโตเป็นวันที่เรานะครับใช้เวลาของเราในการที่แสวงหาพระเจ้า พักผ่อนในพระทรวงของพระองค์รับกำลังที่มาจากพระเจ้าสติปัญญาความคิดนะครับที่ผมมักจะใช้คำว่าจัดระเบียบชีวิตภายในของเรานั่นเองนะครับและการที่เราพำนับในที่นี้ สะบาโตไม่ได้หมายความว่าเฉพาะวันเสาร์นะครับที่คนยิวได้ยึดถือแต่แท้ที่จริงแล้วสะบาโตเป็นการพำนับทุกวัน เช่นอย่างเช่นเรากำลังใช้เวลานี้นะครับกับ ใน ในกลุ่มปลุกรุ่งอรุณเราใช้เวลากับพระเจ้าพระเจ้าคำของพระเจ้าใช้เวลาในการนมัสการอธิษฐานนั่นคือเรากำลัง เตรียมชีวิตของเรานะครับให้จัดระเบียบชีวิตภายในของเราโดยพระวจนะคำของพระเจ้าที่เข้ามาสู่ใจของเรานะครับและการพำนับนะครับประการที่สองครับหมายถึงแผ่นดินคานาอันซึ่งเป็นแผ่นดินที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้แก่เราแล้วนะครับเป็นวันเอ่อเป็นแผ่นดินที่พระองค์ทรงสัญญาเขาไว้ว่าจะประทานให้กับคนยิวหรือคนอิสราเอลให้ได้ครอบครอง ได้ครอบครองยึดครองเป็นกรรมสิทธิ์พี่น้องครับเช่นเดียวกันชีวิตของเรานะครับพระเจ้าได้ทรงประทานแผ่นดินคานาอันแผ่นดินตามตามพระสัญญานะครับให้กับคนยิวนะครับแต่ปัจจุบันนี้พระแผ่นดิน แห่งพระสัญญาปัจจุบันนี้ก็คือพระวจนะคำของพระเจ้า นะครับเราเข้าสู่แผ่นดินคานาอันปัจจุบันนี้ก็คือในพระวจนะคำของพระเจ้าใช้เวลากับพระองค์ พี่น้องเราไม่มี เราไม่สามารถเข้าสู่การยึดครอง ได้พำนักพักผ่อนได้เลยจะมีแต่การต่อสู้ตลอดชีวิตของเราถ้าเราไม่เข้าสู่พระวจนะคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าก็คือ คานาอันในยุคปัจจุบันนะครับดังนั้นลูกหลานของเราทุกคนที่เรา พี่น้องของเราที่เชื่อนะครับจึงหนุนใจ ให้ที่อย่าปฏิเสธ อย่าปฏิเสธพระเจ้าโดยการที่ไม่เชื่อไม่อ่านพระคัมภีร์และไม่ ไม่แสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้าในแผ่นดินคานาอันที่เราสมควรได้รับนะครับและคานาอันในที่นี้การพักผ่อนประการที่สามนะครับในที่นี้ก็คือสันติสุขกับพระเจ้าวันต่อวันซึ่งเป็นความสัมพันธ์นะครับปัจจุบันวันนี้เวลานี้ซึ่งพระเจ้าทรงจัดเวลาให้เราในทุกขณะนะครับ พระคุณของพระเจ้าปกอยู่เหนือชีวิตของเราและพระองค์ทรงนำเราเข้ามาสู่ ใต้ร่มพระคุณของพระองค์ในทุกวันและเราสามารถที่จะพบกับพระองค์ได้ในทุกขณะที่เราต้องการทุกเวลาที่เราต้องการนั่นคือการพำนักนะครับในเวลานี้นะครับดังนั้นเมื่อเราเข้ามาสู่ในร่มพระคุณของพระองค์เป็นการที่เราพึ่งพา นะครับเข้าพึ่งพางานที่พระเยซูคริสต์ทรงทำสำเร็จเพื่อเราแล้วพระองค์ทรงหอบเอาความเจ็บไข้ได้ป่วยของเราไว้ที่พระองค์แล้วพระองค์ทรงเอาการ ความโกรธของเราความเครียดของเราและสิ่งที่เราต้องการทุกประการนะนะครับทุกด้านของชีวิตของเราพระองค์ทรงความต้องการเหล่านั้นที่เราต้องการไว้ที่กางเขนและพระองค์ทรง สิ่งที่ยากลำบากของเราที่เราต้องทำไว้ที่พระองค์แล้วแล้วพระองค์สำเร็จกับเรานะครับประทานความบริบูรณ์ทั้งสิ้นนะครับผ่านกางเขนมาสู่ชีวิตของเราผ่านเลือดเลือดและเนื้อของพระเยซูคริสต์ที่ทรงสละพระชนชีพของพระองค์นะครับรับเอาความแช่งสาปหรือความบาปของเราไว้ที่พระกายของพระองค์ที่กางเขนหมดแล้ว พระองค์จึงนำความบริบูรณ์ ความชีวิตนิรันดร์และความนิรันดร์ทั้งสิ้นมาสู่ชีวิตของเรานะครับนั่นคือ การที่เราพำนับปัจจุบันนี้พักผ่อนในวันนี้นะครับสิ่งที่พระองค์ทรงปฏิญาณและเราสามารถรับได้เลยขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วประการที่สามนะครับประการที่สี่นะครับคำว่าพักผ่อนในที่นี้ก็หมายถึงว่า ในอนาคตของเรานะครับซึ่งคือชีวิตนิรันดร์ นั่นคือเรานะครับได้รับชีวิตนิรันดร์ในอนาคตที่เราจะได้อยู่พำนับกับพระเจ้านิรันดร์นะครับในสวรรคสถานนั้นนั่นคือคำว่าเข้าสู่การพำนับนะครับที่ ในฮีบรูได้กำลังพูดถึงตรงนี้นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับข้อสิบสองดูก่อนท่านทั้งหลายจงระวังให้ดี เพื่อจะไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใดในพวกท่านมีใจชั่วและไม่เชื่อ นะครับนั่นคือสิ่งที่ สิ่งที่เกิดขึ้นใน ในเหตุการณ์ในพระคัมภีร์เดิมในเหตุการณ์ในถิ่นทุกกันดารทุกรกันดาร เกิดขึ้นอย่างไรนะครับพระเจ้าทรงพระพิโรธอย่างไรปัจจุบันนี้นะครับ เหมือนกันนะครับเราเอง มักจะกระทำตัวที่ห่างเหินออกจากทางของพระเจ้าตลอดเวลานะครับพระองค์จึงได้ทรงเตือนเราว่าระวังให้ดีระวังให้ดีนะครับเพื่อจะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดในพวกท่านมีใจชั่ว และไม่เชื่อนะครับคือใน ไม่ คือปฏิเสธพระคุณของพระเจ้าแต่มุ่งมั่นที่ความคิดของเรา เอาทางของเราสติปัญญาของเราความสามารถความรู้ของเรานะครับดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสกับเราวันนี้คือคือใจซึ่งพาท่านหลงไปจากพระเจ้าผู้ทรงพระชน ขอบคุณพระเจ้านะครับวิธีการป้องกันตรงนี้นะครับไม่ให้เราหลงจากทางของพระเจ้าก็คือพี่น้องครับ เราใช้เวลา สม่ำเสมอกับพระเจ้าในการนมัสการพระเจ้านะครับเอ่อเรา เรา ร่มเกล้าของเราเราพูดถึงพระพรสี่ประการนะครับในการดำเนินชีวิตของเราก็คือติดสนิทนะครับติดสนิทกับพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าโดยการอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานนมัสการใช้เวลากับพระเจ้าส่วนตัวนะครับฟังพระเจ้าพูดวันต่อวันนั่นคือติดสนิทกับพระเจ้าต่อไปอันดับที่สองคือติดสนิท กับ ติดสนิทกับคริสตจักรพี่น้องครับคริสตจักรเป็นแหล่งที่พี่น้องได้จะมีโอกาสได้ทักทายพูดคุยเป็นชุมชนของเจ้าที่เรามาพบกันสามัคคีธรรมร่วมกันขอบคุณพระเจ้านะครับจันทร์จันทร์อังคารที่ผ่านมานะครับก็อนุชนแล้วก็พี่น้องบางส่วนเราก็ได้มีโอกาสไปร่วมสามัคคีธรรมนั้นคือสิ่งที่ไม่ให้เราหลงหลงไปจากทางของพระเจ้านะครับและประการต่อไปนะครับติดสนิทต่อไปก็คือติดสนิทกับ ผู้รับใช้พี่น้องครับเราต้องติดสนิทกับผู้รับใช้ผู้นำพี่เลี้ยงนี่คือความสัมพันธ์นะครับแล้วเพื่อจะถ่ายทอดชีวิตของผู้รับใช้ผู้นำแกนนำมาสู่ชีวิตของเราและการสุดท้ายคือติดสนิทกับกลุ่มนะครับ อนุชนก็ติดสนิทกับกลุ่มอนุชนแล้วก็นำมาสู่การที่สามัคคีธรรมร่วมกันโดยการที่พระเยซูคริสต์เป็นแกนกลางในชีวิตของเรา กลุ่มพระพร กลุ่มบุรุษสตรีนะครับเราวีเด็กพี่น้องคริสเตียนทุกคนนะครับการป้องกันไม่ให้เราหลงจากทางของพระเจ้าเราใช้เวลาสิ่งเหล่านี้นี่เองนะครับแล้วเราได้มีโอกาสร่วมสามัคคีธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นปลุกรุ่งอรุณและกลุ่มที่เราดำเนินอยู่พี่น้องนี่เราเห็นว่าทำไมถึงคริสตจักรนะครับสนับสนุนและพูดบ่อยๆว่าพี่น้อง ร่วมสามัคคีธรรมเข้ากลุ่มนะเพื่อเราจะไม่มีใจปฏิเสธพระเจ้านั่นเองนะครับถ้าเราห่างไกลจากการสามัคคีสามัคคีธรรมพี่น้องนะครับ เราจะมีโอกาสหลุดนะครับดังนั้นนี่คือความจำเป็นนะครับวันนี้ หัวข้อเฝ้าเดี่ยววันนี้นะครับ ผมชื่อหัวข้อ สาม แอล ก็คือ สาม แอล นะครับก็คือ ระวังจะปฏิเสธพระเจ้า ระวังนะครับเป็นคำเตือนวันนี้หัวข้อ เตือนสติคือระวังที่เราจะปฏิเสธพระเจ้านะครับและจะทำผิดและถูกล่อให้หลงไปจากพระเจ้านะครับ แอล หนึ่ง ข้อหนึ่ง แอล หนึ่ง ข้อหนึ่งก็คือระวัง นะครับใจที่หลงผิดเสมอนะครับเราต้องระวังนะครับ วิธี วิธีการก็แนะนำให้แล้วนะครับที่จะไม่หลงผิดก็คือเราต้องติดสนิทกับพระคำของพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าติดสนิทกับผู้รับใช้ติดสนิทกับคริสตจักรกับกลุ่มนะครับ แล้ว รู้จักนะครับเพราะว่าระวังที่จะ ไม่รู้จักทางของพระเจ้าถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าแล้วพี่น้องเราจะเรียนรู้ว่าพระเจ้ากำลังแนะนำเราอะไรอย่างไรนะครับ แอล หนึ่ง ข้อสองนะครับระวังนะครับจะไม่ไม่ได้สู่เข้าที่พำนัก นะครับที่พระเจ้าได้จัดไว้ให้นั่นคือการระวังนะครับ วิธีการป้องกันตรงนี้คือเราต้องเข้าสู่การที่พำ พำนับที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้เราแล้วนะครับในอย่างน้อยสี่ประการที่ผมได้หนุนใจพวกเรานะครับก็คือในวันสะบาโตนะครับ ในวันในแผ่นดินคานาอันที่พระเจ้าทรงจัดให้กับเรานะครับแล้ว รับสันติสุขกับพระเจ้าทุกวันและรับชีวิตดำเนินกับพระเจ้าในชีวิตนิรันดร์กับพระเจ้าเสมอนะครับแล้ว แอล หนึ่งข้อสามนะครับระวังจะมีใจชั่วไม่เชื่อและจะหลงไปจากทางของพระเจ้านะครับถ้า เราใจเราดื้อดึงบ่อยๆนะครับและเราก็คิดต่อสู้ ผู้รับใช้กับงานของพระเจ้าตลอดเราปฏิเสธตลอดนะครับ มันก็จะค่อยๆดึงออกจากทางของพระเจ้าจนเราหลงเราไม่อยากจะไปโบสถ์ไม่อยากจะมาสามัคคีธรรมนะครับการป้องกันก็คือต้องใช้เวลาสม่ำเสมอนั่นเองติดสนิทกับพระเจ้านะครับติดสนิทกับคริสตจักรติดสนิทกับผู้รับใช้ติดสนิทกับกลุ่มครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเราจะเป็นความโปรดปรานของพระเจ้าพระเจ้าทรงสถิตกับเราและอวยพรเรานะครับเราจะ เราจะไม่ทำให้พระเจ้าพระพิโรธแต่พระเจ้าจะทรงยิ้มให้เราพระเจ้าจะทรงยิ้มให้เราในการเราที่เราดำเนินกับพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับ
อาเมน เตรียมตัวระวัง ว่ามีใครที่แอบดู ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในวันนี้ที่ปกป้องหัวใจของเรานะคะจงระวังให้ดีนะคะจงระวังให้ดีเพื่อที่เราจะไม่ปฏิเสธพระเจ้าจงระวังให้ดีเพื่อที่เรา จะได้เข้าสู่การพำนักที่เป็นปัจจุบันนะคะขอบคุณพระเจ้า พระองค์ทรงเริ่มต้นที่ใจก่อนนะคะพี่น้องสำรวจหัวใจของเราในทุกๆวันนะคะว่าใจของเรากำลังหลงไปจากพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่หรือไม่ใจของเรากำลังอยากทำตามใจของตนเองกำลัง อยากจะทำตามทางที่เรากำหนดเองใจของเราไม่รู้จักพระคุณของพระเจ้าไม่พึ่งพาพระคุณของพระเจ้านี่คือข้อควรระวังนะคะเพราะว่าใจเหล่านี้จะทำให้เราไม่ได้เข้าสู่การ พำนักซึ่งพระเจ้าทรงจัดเตรียมให้กับเราขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเช้าวันนี้ผ่านผู้รับใช้ของพระเจ้าระวังที่จะปฏิเสธพระเจ้า ขอมอบช่วงเวลาสุดท้ายนะคะให้กับท่านอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะนำเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ครับสิ่งที่ ใช้ตรวจสอบเรา สิ่งที่สำคัญนะครับผมขอหนุนใจก็คือพระคำของพระเจ้ากล่าวว่าคนชอบธรรมเนี่ยพิเคราะห์ตัวเอง สิ่งที่จะพิเคราะห์เราเองได้ก็คือต้องพิเคราะห์ว่าในหัวใจเราเนี่ยมีความชื่นชมยินดีไหม ถ้าเรามีความชื่นชมยินดีเนี่ยแสดงว่าเราอยู่ในที่พำนักของพระเจ้าแล้วอาเมนไหม นะครับฮีบรูที่สามสิบบอกว่าพระพิโรธ เรารับพระคุณได้ แต่ไม่อาศัยพระคุณทำบาปอาเมนไหม นะครับพระพิโรธใจหลงผิดเสมอไม่รู้จักทางของเราจะรู้จักทางก็คือต้องใช้เวลากับพระคำของพระเจ้า นะครับสิบสอง จงระมัดระวังตัว ระมัดระวังตัวก็คือการบังคับตัวไม่ปล่อยตัวเมื่อเชื่อพระเจ้าแล้ว เพราะอะไรสิ่งที่สำคัญน่ากลัวที่สุดก็คือหัวใจเราเนี่ยไม่ใช่คนอื่นใจชั่วใจไม่เชื่อพาหลงจากพระเจ้าอาเมนไหมต้องบังคับตัวต้องระวังตัวเสมอ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้ทรงสุขและขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้าที่อวยพรแก่เราพระคำของพระเจ้านั้น เป็น ประทีปในชีวิตของเราในการนำพาชีวิตของเราพระเจ้าให้ชีวิตของเราก้าวเดินไปสู่ที่พำนักของพระองค์ทุกวันทุกวันทุกเดือนรับการอวยพรซึ่งมาจากพระนามของพระองค์พระเจ้าอวยพรแก่นักชนสาวที่เรียนผู้ที่รับใช้และผู้ที่ ประกอบอาชีพทุกสาขาอาชีพรับการอวยพรอย่างทวีคูณในปีสองห้าโดยฤทธิ์เดชมันของพระองค์พระบิดาเจ้าและจบที่สดุดีบทที่สี่สิบ สิบเจ็ดกล่าวว่าฝ่ายข้าพระองค์ยากจนและขัดสน แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเอาพระทัยใส่พี่น้องทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขออย่าทรงรอช้าเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์และผู้ช่วยกู้ของพี่น้องทั้งหลายในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะที่เราจะระมัดระวังใจของเราในทุกๆวันด้วยพระวจนะคำนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ
เมน พระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับวันศุกร์นะครับวันศุกร์นี้นะครับเก้าโมงเป็นต้นไปนะครับพี่น้องเรามาพบกันที่คริสตจักรนะครับเพื่อต้อนรับผู้รับใช้ยี่สิบกับคริสตจักรที่มาร่วมสัมมนาที่เหนือเกล้านะครับและเราจะรู้เป้าหมายในการทำงาน ระดับองค์กรนะครับเราจะร่วมกันนะครับแล้วรวมถึงเราจะคุยถึงงานค่ายด้วยนะที่นครนายกนะครับ ครับขอเจ้าอวยพรนะครับวันศุกร์พบกันนะครับเรามาก่อนเก้าโมงนะครับจะได้มีโอกาสได้พูดคุยนะครับครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
พระเจ้าอวยพร